พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ ผมทดลองมาทุกอย่างแล้วหันมาทานดีบูนกันนะครับ
ค่ะ
แน่นอนคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ <laughs>
อ๋อ
ก็ลองดูโยมอาตมามาลองฉันดูก็ดีขึ้นจริงๆถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม
ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ
แล้วก็หายปวด โอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ สบาย
ตั้งแต่ผมกินมานี้ผมไม่เคยเห็นตัวไหนที่จะดีเท่าดีบูนนะครับเอาศักดิ์ศรีผมมารับรองได้ว่าตัวนี้ไม่ได้โกหกครับ
อ๋อ
แล้วจะรู้ว่าชีวิตใหม่มีจริงนะคะ
สิ่งดีๆ โอ้โหน่ารักมากๆคุณแม่นะคะอายุ 91 ปีก็จะมาทานให้ดูการันตียืนยันปลอดภัยหายห่วง
รับประกันเลยค่ะว่าดีบูน
อ๋อจริงมากเลยอืม
แน่นอนจริงๆค่ะ5กล่องนี้เห็นผลทันทีเลยค่ะทุกวันนี้เดินสะดวกสบายหายปวดหายอะไรหมดเลยค่ะปวดหัวเข่าทั้งสองข้างค่ะไปโรงพยาบาลนี้หมอนัดผ่าแล้วก็ผัดหมอมาว่าขออีก 3 เดือนนะคะขออีก 4 เดือนนะคะขอลองทานยาดูก่อน
ห้า อืม ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 แล้วหลังจากที่ได้ทานนะคะเป็นยังไงคะมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
คือลองทานหลายตัวแล้วมันก็ไม่หายแต่ดีบูนนี่โอเคเลยค่ะเหมือนได้ขาใหม่เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนที่เราเคยแข็งแรงคุ้มค่ะถึงแพงก็คุ้มค่ะสำหรับร่างกายของเรานะคะแม่ซึ่งอายุ91
อ๋อ อืมค่ะ อืม ค่ะ
ปีนะคะปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะเดินไม่ไหวอะค่ะ
อือฮึ
ทรมานเหลือเกินเราดูแล้วโอ้โหจะขึ้นกระไดทีจะนั่งจะลุกทำไมเดินอย่างนั้น
อืม อือฮึ ค่ะนี่นะคะพี่ทัศนีนะคะก็จะชงแล้วชงน้ำประมาณครึ่งแก้วกับน้ำเย็นปกตินะคะแล้วก็คนคนคนผงจะเป็นสีอะไรคะ
สีเหลืองๆค่ะ
สีเหลืองๆเนาะค่ะนี่ก็คนประมาณนี้นะคะทานง่ายมากๆนะคะแล้วก็เข้มข้นเนาะ
ค่ะ ทานง่ายค่ะค่ะ
กินยัง
คุณแม่จะทานแล้วนะคะทานได้เลยค่ะ ทานเข้าไปแล้วนะคะคุณแม่อายุ91ปีนะคะก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะทานง่ายไม่ขมไม่คาวแล้วก็ทานแล้วกระปี้กระเป๋าขึ้นเดินได้แข็งแรงขึ้นหมดแล
เล้ยค่ะพอยิ่งได้ทานแล้วยิ่งมั่นใจมากเลย
ว ค่ะ
อยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยมปวดแบบอยากจะทุบภูเขาจริงๆจะเดินลำบากมันเสียวมันมีหรืออะไรเข้าไปแทงเนี้ยก็13
ค่ะ
ปีได้ประมาณ
13 ปีที่ทนทรมานทรมานมากเลยใช่ไหมคะเห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จะตูงข้อเท้ามันจะเสียว
แล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะมันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ดีนะฉันไป2 กล่องก็10 กว่าแล้ว10 ก
10 กว่าซองค่ะค่ะ
ว่าซองแล้วรู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะอาตมาก็ขอพูดแบบภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยมอาตมามาลองฉันดูก็ดีขึ้นจริงๆก็ลองดูโยม
ขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้คุณหมอก็นัดจะผ่าครั้งที่3 แต่ว่าพอดีพี่มาเจอดีบูนก่อน
ค่ะ เจอดีบูนก่อน
พี่ก็โชคดีไปพี่ลองมาเยอะแล้วลองมาหลายขนาดแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นไปกว่านี้เป็นมันทรมานมากนะคะ
ใช่ไหมทรมานเนาะ
แล้วคนเราอ่ะจนวันวันหนึ่งนั่งมองนอนมองแต่ฝ้าเพดานอ่ะ
ก็เรียกได้ว่าเราเนี่ยทำมาทุกวิถีทางแล้วผ่าก็ผ่ามาแล้วตัวอื่นเราก็ลองมาแล้วจะลองอีกสักตัวก็ไม่เป็นไรแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ หลังจาก ถ้าพูดง่ายๆเลยนะคะขาที่เราเดินไม่เท่ากันเนี่ย
ค่ะ อือฮึอือฮึ
เดินกระเพกกระเพกเนี่ยขาเราเหยียบได้เต็มเท้าขึ้น
อือฮึ
เดินได้ปกติเหมือนเราไม่เป็นอะไรเลยคือคนที่เป็นน่ะถ้าใครไม่เป็นไม่รู้นะว่าความเจ็บปวดอ่ะ
อือฮึ ค่ะ
เวลาเราหายเราจะรู้สึกดีใจแค่ไหนครอบครัวพี่ดีใจทุกคน
อ๋อค่ะเห็น
ดีใจทุกคนที่กลับมาเดินได้แล้วจะรู้ว่าชีวิตใหม่มีจริงนะคะ
อือฮึสิ่งดีๆ อ๋อ
เป็นประธานตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวนนะก้มผิดท่ายังไงไม่ทราบ
ค่ะ
ปรากฏว่าเอวผมเนี่ยมีเสียงดังวืดวืดวืดเก็บเลยครับ2 เดือน
อือฮึ
ผ่านไปผมก็ไปหาหมอนะครับหมอกระดูกไปทุกที่ไม่ได้ผลครับผมก็บอกว่าจบแล้วเอวผมนี่จบแล้วผมก็ไปนวดครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดพระโตนะจะมีชมรมนวดแผนโบราณก็ไปเขาก็บอกว่าต้องลงหนักนะถ้าเป็นแบบต้องลงหนักเขาก็ใช้เท้าตรงเอวผมนี่มันก็ดังมีเสียงดังผมก็คิดว่ามันจะหายแน่นะเขาก็บอกว่าน่าจะหายผมก็ดีใจใช่
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
หนักกว่าเดิม
ไหม
ค่ะ
ผมกลับมาบ้านผมก็มานั่งดู มันเก็บหนักกว่าเก่าทำให้ผมหนักใจมากเลยผมไปงานในชีวิตผมว่าครั้งนี้แหละเป็นครั้งที่หนักที่สุดปวดมาเลย2
ค่ะ ค่ะ
เดือนผมก็กินยาหมอกระดูกตลอดเขาก็ไม่มีดีขึ้นเลยผมนอนเนี่ยลำบากมากเลยกว่าจะลุกได้ก็คือทรมานมากผมก็เล่นโทรศัพท์ไปเงี้ยนะไปเจอผมก็ยังไม่เชื่อหรอกนะในความรู้สึกไม่เชื่อเลยล่ะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อือฮึ อือฮึค่ะ
แต่พอได้กินแล้วนี่
อือฮึ
ไม่ต้องคิดเลยตอนนี้ไม่ได้
เราไม่เสียดายเลยไม่ต้องเสียดาย
อืม
คิดเลย
อ๋อไม่เสียดายเลยเนาะใช่ค่ะ
ไม่เสียดายเลย
ข้างหลังนี่ผมไม่ได้คิดเลย
เดี๋ยวนี้ไม่เสียดายแล้ว
ผลปรากฏว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเขาก็ไม่ได้จ้างผมสักบาทนะอยากให้ผู้ที่มีอาการแบบผมลองใช้ดู
อืม ค่ะ
ตั้งแต่ผมกินมานี้ผมไม่เคยเห็นตัวไหนที่จะดีเท่าดีบูนนะครับ
โอ้โฮ
คือกินมาตลอดแหละผมเอาศักดิ์ศรีผมมารับรองได้ว่าตัวนี้ไม่ได้โกหกครับผมกินจริงอย่างแม่บ้านผมนี่เขาเป็นคนที่หัวแข็งมากเรื่องยานี่เขายังยอมรับเลยพอเรามาทาน
อืม อืมอืม อือฮึ
ดีบูนนี่ดีจริงๆครับวันละ1 ซองครับ
วันละ1ซองเท่านั้นนะคะเรียกได้ว่าทานน้อยมากๆเนาะนะคะนี่นะคะเราก็เทผงดีบูนลงไปนะคะผงเป็นสีอะไรคะ
ครับ เป็นสีเหลืองอ่อนๆครับ
สีเหลืองๆนะคะเดี๋ยวให้พี่นิยมคนเลยนะคะ
ครับ
แล้วเราก็คนนะคะคนให้อาหารเสริมละลายนะคะตัวดีบูนเนี่ยจะเป็นผงที่ละเอียดมากๆเนาะ
ครับ
แล้วก็ละลายได้ง่ายนะคะทานง่ายนะคะ
ครับ
ค่ะตอนนี้จะทานแล้วนะคะจะชงดื่มแล้วเนาะ
ครับตอนนี้ผมดื่มให้พี่น้องได้ดูนะครับทานง่ายครับ
ขมไหมคะ
ไม่มีขมครับเป็นไม่ครับ
เฝื่อนไหม อืม
เป็นคล้ายๆน้ำมะนาวครับ
อืมค่ะ ทานเข้าไปแล้วนะคะเรียกได้ว่าเป็นการยืนยันนะคะว่ากินจริงเห็นผลจริงนะคะดื่มให้ดูกันเลยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วก็
ผมไม่ได้โกหกพี่น้องนะครับผมกินแค่นี้
อือฮึ
โรคนี้ผมไม่มีอีกแล้ว
อืม
สองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ปวดประมาณ2 เดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อมไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ ไม่ดีเพราะว่าทดลองนู่นทดลองนี่เอ๊ะมันก็ไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่ง
ค่ะ อ๋อแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไรคะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
5 ชุดหนึ่ง
เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่า
แน่นอน
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลย
ปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้วหันมาทานดีบูนกันนะครับแน่นอนครับไม่มีว่าจ้างแน่นอนเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
ค่ะ
คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันเทียบคุณค่าไม่ได้มันคุ้มจริงๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
คุ้มมาก
คุ้มมากเอาแบบนี้ค่ะ
สุดคุ้ม ผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะ ผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก เจอดีบูนเอาอยู่เลยมั่นใจ
มั่นใจเนาะโอเคค่ะ
ครับ ให้คะแนนเต็ม100ไปเลย
สุดยอดมากผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะตอนนี้ที่เรียกได้ว่ามาแรงมากๆนะคะปวดข้อปวดเข่านะคะกระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกกระดูกพรุนนะคะดีบูนช่วยฟื้นฟูได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็มีหลายๆเคสนะคะออกมารีวิวว่าสินค้าดีจริงนะคะสั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะไม่มีเวลาลองผิดแล้วค่ะลองถูกที่เดียวเลยนะคะดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดี